สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ MR.O OAKER นะครับผมวันนี้ผมจะมา reaction เพลงลาวนะครับผมเพลงนี้แปลว่า ผมชอบมากเลยครับชื่อว่าเพลงน้องแพงน้องเพลงน้องว่าจะได้แรงพิษ มันเพลงลาว ปล่อยมาได้วันที่5ครับผมนี่ก็มีSOPHANA SOPHANA กับอีกนักร้องหลายๆคนเนี่ยจัดดูร้อยเรงเพลงนี้ผมชอบนัดเนี่ยเดี๋ยว ว่า reaction นี่ไว้ปันปืนนะผมนี่ผมคนตายเลยนี่เดียวแน่เพลงเล่าขวางเล่ามันจะกลายเรื่องนี้แต่ว่าผมชอบนี่เพลงนี้ผมหนังเล่อยู่ร้องมึงเลยผมว่าไอ้ยาเพลงนี้มันช่วยมันมันร้องน่ารักในจาดมันแรงไม่รู้นะแต่ว่าแต่ว่าแปลเขาเนี่ยผมไปแปลไม่เป็นเลยไอ้นั่นไอ้ใต้คอมเมนต์เขาเขียนไอ้นั่นไว้เขาเขียนไอ้ description ไว้ เนื้อเพลงไปเลยเนื้อเพลง เนื้อเพลงมันได้ว่าเลยเราก็เอามาร้องตามเลยแบบนี้เลยผมเลยจะว่าจอบขาดเพลงนี้ เนี่ยว่ามาเล่กันว่ามันอีปันพลื้อนะเพลงนี้นะมาผมจอบเนี่ยนั่นเนียนเลยเพลงนี้มา ยะ
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนใดเข้ามาหรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเราพบกันเห็นไอ้อยู่คนเดียวแบบนี้หวังว่าแฟนไอ้คงบ่มีแหละมันคงเป็นเรื่องที่ดีละ
เกินขาดเนี่ยเอ็นนักร้อง
ที่เฮาได้คือสิดีเนาะฮักอ้ายมันคือสิดีเนาะมีเฮาสองคนเป็นแม่พอหนึ่งเรื่องที่อยากจะขอน้องก็ขอเพียงเธอสินุ่มเนาะแก้มอ้ายมันคือสินุ่มเนาะได้กอดอ้ายคือสิอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
เอ้ย
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายเองและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
เฮ้ย อุ้ย วันนี้ จบนัดนี้ จบนัดนี้ถูกแควดนี้
น้องนี่ก็โสดก็โสดมาเป็นปีในคบกับอายคนนี้ก็คงดีน้องมักที่จิตใจ นิสัยดี และมันคงสุขใจได้เป็นสามี อยากหยอกก็ย่านในบ่สน อยากบุญก็ย่านในบ่เว้า เป็นความประสงค์ของสองเฮาอีแม่ก็เอาค่าดองบ่หลาย อยากให้มาถามน้องนั้นบ่ทันมีไผหมดสี่ห้องหัวใจน้องเก็บเอาไว้ให้อ้ายผู้เดียว คันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องคงจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกาย อยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพง เพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายเองและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
โอ
โอ้ย
้ ยแบกคือ you know
มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วแบกือ
แบกคือกะฮักเป็นนำเขาอยู่เด้ถ้าอายได้คบกับเจ้าสัญญาว่าสิบ่เท สิบ่ไปใสสิบ่เปลี่ยนใจสิกอดเอาไว้แบบนี้ทุกคืน ผมฮักแท้นะไม่ได้ขี้ตัวมาลองคบกับผมโลดถ้าบ่เชื่อความฮักผมมีเหลือๆเก็บเอาไว้เพื่อให้น้องผู้เดียวคันได้ฮักคันได้ฮักไอ้สิแทงคันได้แพงคันได้แพงไอ้สิเว้าว่าเป็นจังใดก็มีแต่เจ้ามีเฮาสองคนตลอดไป
ร้อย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 
คันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องคงจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกาย อยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพง เพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายเองและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
อี สุดจริงไง ถึงที่ใต้ต่ำก็สวยกันนะผมแลแล้วโอ้สุดยอดเลย ว้าว สุดยอดสุดยอด ว้าวว้าวว้าว ครับ มาถึงนะครับ เกี่ยวกับคอมเมนต์นี้นะครับผมบอกเลยว่า สุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงนี่ผมนั่งแลอยู่จ้องร่ามรอบนะก่อนนี้ผมมีทำ reaction ผมนั่งแลอยู่ เพลงเดียว รายละเอียดเพลงเดียวแป๊บนึงจ้องที รายละเอียดเพลงนะนี่ก็ ร้องโดยSOPHANA X Nutdao แล้วก็ Mild&Mint แบกือ BiGYAI ไอ้ผมชอบนั่นนี่เพลงนี้ผม ฟังเล่าไม่ใช่รู้เรื่องนี่แต่ว่าชอบมันน่ารักอันมันแบบ น่ารักจริงนี่แบบ มัน ดูแล้วมันเพลินอ่ะมันไม่น่าเบื่อมันทำ MV มันแบบว่าสุดยอดจริงอย่างนี้ ผมแบบเข้าใจคิดว่าเลย เดี๋ยวแป๊บนึงจ้องที นั่นแหละครับก็ กันทาชื่นชอบกันนะครับก็ นี่ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับกับการ reaction ในจองนี้นะครับจอง MR.O OAKER นะครับผมในจองนี้ ก็ ให้กดติดตามกด ไลค์ให้กับผมกันนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมก็ยังไม่มีคอนเทนต์ไหนว่าเห็นเขาทำกันก็ผมทำกันนั่นแหละผม เล่นง่ายๆล็อกเพื่อนนั่นแหละล็อกเพื่อนเนี่ยทำตามนี่เห็นเขาทำกัน นี่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เพลง ชื่อเพลงอะไรวะแพงอ้ายแพงอ้ายนี่ตอนนี้ก็17 ล้านวิวแล้วโอ้โหสุดยอดการ์ดนะทำมานี่ ได้ไม่กี่วันที่เพิ่งปล่อยได้อาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์ว่าแล้วนี่17 ล้านวิวก็สุดยอดเลยนี่ เพลงก็ทำออกมาเนื้อหาดีนะครับผมแบบ ถึงว่าฟังเล่าไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าก็ ได้อยู่มันก็ไม่ว่าเข้าใจยากนะมันก็เข้าใจได้นะเพลงนี้ แบบว่ามัน ง่ายได้ผมชอบขาได้เลย อีกอย่างหนึ่งครับนักร้องก็ช่วยนะครับงามเร่งนี่ช่วยนัดนี่ช่วยนัดนี่ปันผมมาช่วยนัดนะตั้งกูแควดแล้วก็ Nutdao นะครับไม้มินก็น่ารักครับผม Nutdao ก็ช่วยน่ารักไอ้นี่ผมชอบนั่นเลยนะครับแต่การตายจอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ ไปติดตามผลงาน จากทางช่องต้นฉบับได้เลยนะครับชื่อช่อง Channel SOPHANA Channel นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ทุย ทิ้งลิงก์ของเพลงต้นฉบับไว้ให้นะครับผมได้ไปสนับสนุนเขากันอันเละ กันแต่วันนี้ไม่มีได้แล้วก็ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับผม